นะคะนี่ก็อยู่กับช่องจอนกันอีก อยู่กับช่อง ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่ช่วงนี้ผมจะเริ่มลงคลิปแล้วนะ ผมลงมอดอะไรไปบ้างอะลืมละผมลงมอดอะไรไป มอดอะไรอะเนี่ยลืมละ ช่างเถอะครับ จำไม่ได้เลยอะผมจะเริ่มเอาชีวิตรอดแบบจริงจังแล้วนะ จะไม่เล่นแล้วตอนนี้ Hard หรือว่า normal ดี อ่า เดี๋ยว อี พี อื่นเดี๋ยวค่อยเป็น hard ละกันนะ ทุกคนยังพอได้ยินเสียงผมอยู่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูตอนตัดต่อก็ได้ เออ intro ใหม่ยังไม่ได้ใส่เลย ช่างเถอะ หมายถึงว่ามีการแก้ โอ้ ผมใส่ resource pack อันนี้ไป โอเค จำได้ละ ผมเข้าใจจำได้ว่าจะมี resource pack อันนี้ด้วย อันนี้มันหรือว่ามันเป็นบั๊กนะ โอเค มันเป็นบั๊ก กราฟิกโคตรสวยเลย ฮัลโหล สวัสดีปลาหมึกเรืองแสง ไม่ใช่ อุ๊ย ตัวดำ อ๋อ เป็นตัวดำอยู่เหรอ เริ่มมาก็ต้องตัดต้นไม้ไม่ใช่ว่ายน้ำเล่น กระตุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปถอด resource pack แล้วกัน อี พี หน้านะ ดูแบบกระตุกกระตุกไปก่อน โอเค อยู่ใต้น้ำแล้วมันไม่กระตุกเนี่ยแหละดีเลย มันไม่กระตุกได้ไงเนี่ย เราจะทำการตัดไม้ไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะออกเดินทางกัน ไม่เคยเอาชีวิตรอดแบบจริงจังเลยอะ ทำปุ๊บก็ลบหมดอะไม่ หมายถึงว่า ทำปุ๊บก็ไม่ทำต่อ ทำไมทุบบอกแล้วมันไม่ติดเนี่ยต้องทุบอีกหลายหลายรอบ ต้องใส่บั๊ก หาหมู่บ้านดีกว่า เจอแบะด้วย แบะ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  งำงำงำโอ้กินไม่ได้เลย อืม เออที่เงียบเนี่ยไม่ใช่ว่าผมลืม ว่าเสียงหรือว่าผมปิดไมค์อะไรพวกนี้นะโอ้ยมาจากไหนอะไรเห็นรู้เรื่องเลย ตายแล้ว เราต้องใช้ทักษะมังกรที่ มังกรมันบินไม่ใช่ว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ แค่ช่างเถอะ ระบบฟิสิกส์มันก็อย่างเงี้ยแหละ ถ้ากินอะไรก็เอาหมดอะ Ender Dragon เมื่อใดจะเจอหมู่บ้าน แบกเหรอ แบะ อุ้ย นอนเล่นดีกว่าปวดคอ ปึ๊บ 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 วี โอ้ อะไรตรงนั้น โอ้ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ อะไรติดเนี่ย ไปชิ ไปไปอ๋อต่อ อ๋อ มันคือประตู Nether ที่ใครสร้างอะ เฮ้ยผมจะจำที่ตรงนี้เอาไว้ เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันมีกล่องไหมอ่ะ เราต้องการกล่องอ่ะ กล่องอ่ะ กล่องอ่ะ แล้วนะกล่องอยู่ใต้น้ำเป็นไปไม่ได้ เรื่องเยอะ นี่คือเกาะในตำนาน เกาะอะไรเนี่ยใส่ทิ้ง ลาลา ถ้าเราทุบตรงนี้ได้นะ ก็คือถ้าเราทุบพวกนี้ได้ ทุบตรงนี้ได้ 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 มันก็จะครบพอดี หรือเปล่า อาจจะนะ แต่ถ้าเรามีหินพวกนี้ได้อะเราก็สามารถทำให้มันเต็มได้หรือเปล่า ช่างเถอะ ของไม่เห็นฟูเลย ไม่ต้องยุ่งแหละตรงเนี้ย ไปดีกว่า ลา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  เจอแกะก็ตบแกะ บางทีเราจะต้องไม่ตบแกะธรรมดา เราต้องเผาแกะด้วย เฮ้ย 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 โปรแน่เลยไอ้ pro player แกะอย่าเพิ่งไอ้นี่สิ เอาเนื้อหายอ่ะ ได้ยังไง เอาไปปิ้งได้ไหมเนี่ยตอนนี้ กินดิ โอ้ เสียเนื้อฟรีเลย โอ้ นี่ไงจะแกะอีกตัวหนึ่ง เปี้ยงเข้าไปครับผม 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 ร้อนแรง โอ้ ได้เนื้อสุกด้วย อ่า มันก็จะหวังเอาเนื้อ เอาเนื้อสุกนี่แหละ อย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำ นั่นแหละ ไปไปไปโอเค ในที่สุดก็ได้เนื้อมากินฟรี ไฟแช็กนี่มันดีจริงเชียว โอ้โหโห รัก นี่แหละ เก็บเก็บไปเลย สิ่งที่ดีที่สุดที่ฟินมากที่สุดก็คือ ใช่ ผมชอบเผาต้นไม้เล่น ก็แถมไม่ชอบลงน้ำด้วย นี่ละ สิ่งที่รู้สึกฟินที่สุด เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมันเจอหมู่บ้าน เรียบร้อย เผาที่อื่น เผา นั่นแหละ รู้สึกฟิน นี่แหละของผม ไม่ตัดต้นไม้แต่ชอบเผาต้นไม้นั่นแหละครับ ของรัก มาเก็บหน่อย เผาตรงนี้ทิ้งซะ เผาทิ้งซะ เจอของรักด้วย เจอของอะไรที่ชอบก็เก็บเก็บไป ต้นใหญ่ไม่ชอบอะต้นใหญ่มันมันไม่มันไม่ดีอะเผาทิ้งให้หมด อุ้ย อุ้ย นี่ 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 ไม่ มันดีจริงๆเลย ที่เห็นบรรยากาศแบบนี้ เออแล้วทำไมไม่ตัด เล่นมาตั้งนานลืมคาบไม้ไปโถย ของต่างๆนานาไปก่อนแล้วกัน ตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ขุดเดี๋ยว ต่อไปก็เผาต้นไม้เล่น จ้ะ ดูนะ ทีเดียวนี่มาซ้อมอันเลยเหรอ เก็บเห็ดมาด้วยเพื่อเอาไปทำซุป ไปโซนหิมะดีกว่า จะจบ อี พี แบบไร้ค่า เราจะจบ อี พี แบบไร้ค่ากันครับผม ไม่ทำอะไรเลย ก็แถมเผาหิมะเล่นด้วย เออ นี่เสียงในหัวนะ นี่แหละ ร้อนแรงดังกับไฟอะ เราจะอยู่ที่ที่ควรอยู่ <laughs> ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหม ว่ามันคือที่ไหนอ่ะ เออ ผมไม่รู้ นั่งได้เฉยเลย อะไรอ่ะ นั่งด้วย อีจะปิดคลิป เฮ้ย ขอนั่งเถิด ขอนั่ง ขอนั่งเถิด ขอนั่ง อ่ะ เนี่ย ถือดอกไม้ ถือดอกไม้ก็ไม่ชอบอีก นี่ นี่ในมือเนี่ย ถ้ามือเดี๋ยวฆ่าเลย อ้อ เป็นมิตรแล้ว เป็นมิตรแล้วก็นอนดีกว่า ไม่ใช่ นอนนอนนอนไปปิดคลิปละ จบหนึ่งวันนะมาครับ สิบสองนาที เหมือนเดิม ไปละเจอกัน